ขณะที่เหตุการณ์ภายในก็เต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจในหมู่เครือญาติเรื่อยมาจนกระทั่งไม่มีผู้สืบทอดอำนาจหลงเหลือบัลลังก์รายาจึงตกเป็นของสตรีในที่สุดแต่หลังจากราชาบิรูสวรรคตราชาอูงูซึ่งเสด็จกลับจากปาหางก็ตัดสัมพันธ์กับอยุธยาด้วยการที่พระองค์ทรงนำกำลังภายใต้การบังคับบัญชาของพระองค์เองยกทัพตีเมืองพัทลุงและนครศรีธรรมราช ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Develian History อี พี ที่สองกันแล้วนะครับหลังจากที่ผมลง อี พี แรกไปแทบจะไม่มีคนดูเลยก็เอาเป็นว่าช่างมันนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเรื่องราวของอาณาจักรหนึ่งในอดีตที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยในปัจจุบันที่ตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยไปแล้วซึ่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากอาณาจักรปัตตานีนั่นเองซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้หากมีข้อมูลส่วนไหนที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ อาณาจักรปัตตานีหรือในเอกสารไทยเรียกว่าราชอาณาจักรปัตตานีในภาษามาลายูเรียกว่ากราจาอันปัตตานีหรือรัฐสุลต่านปัตตานีดารุสสลามซึ่งภาษามาลายูจะเรียกว่ากสุลตานันปัตตานีดารุสสลามซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและสงขลาบางส่วนในปัจจุบันอาณาจักรปัตตานีถือกำเนิดขึ้นจากการเป็นเผ่าเล็กๆรวมตัวกันมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คนซึ่งจะเรียกชนกลุ่มนี้ว่าปีซัง โดยในแต่ละปีก็จะมีตัววลาหรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือหัวหน้าเผ่านั่นเองนะครับมาปกครองและจะสลับผลัดเปลี่ยนกันในทุกๆหนึ่งปีต่อมาพอมีชนกลุ่มใหญ่เข้ามามีบทบาทในแถบนี้มากขึ้นจนในที่สุดก็ถูกรวมกันเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรลังกาสุกะและเปลี่ยนชื่อจากปีซังมาเป็นบาลูกาซึ่งตอนนั้นอยู่ในช่วงเวลาราวๆพุทธศตวรรษที่เก้าหลังจากนั้นราวหนึ่งร้อยปีลูกชายกษัตริย์ลังกาสุกะได้เดินทางมาถึงที่นี่และรู้สึกประทับใจเลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นปาตาอีนิงแล้วก่อตั้งเป็นรัฐใหม่ชื่อว่ารัฐปาตาอีนิงจนมีพ่อค้ามากมายเข้ามาติดต่อค้าขายทั้งจีนอาหรับซึ่งชาวอาหรับมักจะเรียกที่นี่ว่าฟาตอนีเลยมีคนเรียกดินแดนแห่งนี้แตกต่างกันออกไปเดิมอาณาจักรปัตตานีนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานแต่ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เริ่มเปลี่ยนเป็นนับถือศาสนาอิสลามแทนโดยบางช่วงอาณาจักรแผ่ขยายครอบคลุมถึงรัฐกลันตันและรัฐตรังกานูซึ่งเป็นตอนกลางของประเทศมาเลเซียในปัจจุบันแต่หลังจากการสิ้นสุดราชวงศ์ศรีวังสาอาณาจักรปัตตานีก็เริ่มเสื่อมลงจนตกอยู่ในอำนาจของสยามในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า และกลายเป็นเมืองขึ้นเรื่อยๆจนถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จากนั้นก็ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสยามนั่นเอง เมืองปัตตานีพัฒนาขึ้นมาจากหมู่บ้านเล็กๆริมฝั่งทะเลเมื่อมีเรือสินค้ามาจอดแวะอยู่บ่อยๆเมืองก็ขยายตัวออกไปมีผู้คนมากมายมาอาศัยหนาแน่นรายาศรีวังสาหรือกษัตริย์ศรีวังสาจึงย้ายเมืองหลวงจากโกตามาลิไคเมืองหลวงเก่ามายังปัตตานีสมัยนั้นการติดต่อกับต่างชาติโดยเฉพาะอินเดียและคาบสมุทรอาหรับได้ส่งผลสำคัญกับคนในพื้นที่ปัตตานีนั่นก็คือการยอมรับนับถือศาสนาอิสลามนั่นเองโดยตามตำนานกล่าวว่าชาวปาไซทำการรักษาอาการป่วยของราชาอินทิราที่ไม่มีใครสามารถรักษาให้หายได้พระองค์จึงยินยอมรับนับถือศาสนาอิสลามจริงๆเรื่องราวตรงนี้มีรายละเอียดมากกว่านี้ถ้าเพื่อนๆอยากทราบแนะนำให้ลองไปหาอ่านดูนะครับโอเคครับมาต่อกันและการดัดแปลงอักษรอาหรับเป็นยาวีนอกจากนี้ยังมีการติดต่อกับอาณาจักรอยุธยาอย่างใกล้ชิดดังที่ปรากฏในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยหก ว่ากองทัพปัตตานีได้เดินทางมาถึงอยุธยาและได้ก่อความวุ่นวายขึ้นจากเหตุการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างปัตตานีและอยุธยาลดต่ำลงขณะที่เหตุการณ์ภายในก็เต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจในหมู่เครือญาติเรื่อยมาจนกระทั่งไม่มีผู้สืบทอดอำนาจหลงเหลือบัลลังก์รายาจึงตกเป็นของสตรีในที่สุด อาณาจักรปัตตานีในช่วงสมัยรายาฮิเจาเมื่อปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึงรายากูนิง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งล้วนเป็นกษัตริย์ถือเป็นอาณาจักรของชาวมาลายูที่มีความรุ่งเรืองมากที่สุดหลังจากมาลากาตกเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสทำให้ปัตตานีกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าและมีความรุ่งเรืองมากดังบันทึกของชาวต่างชาติว่าพลเมืองปัตตานีมีชายอายุ สิบหกถึงหกสิบ ปีอยู่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเมืองปัตตานีมีผู้คนหนาแน่นเต็มไปด้วยบ้านเรือนบ้านเรือนราษฎรนับตั้งแต่ประตูราชวังถึงตัวเมืองปลูกสร้างเรียงรายไม่ขาดระยะหากว่ามีแมวเดินบนหลังคาบ้านหลังแรกไปยังหลังสุดท้ายก็เดินได้โดยไม่ต้องกระโดดลงพื้นดินเลยและปัตตานีมีแคว้นต่างๆอยู่ภายใต้การปกครองถึง สี่สิบสาม แคว้นรวมทั้งตรังกานูและกลันตันด้วย ในสมัยราชาฮีเจาการติดต่อค้าขายกับต่างชาติเจริญรุ่งเรืองมากมีเรือสินค้าเข้ามาเทียบท่าอย่างไม่ขาดสายและเริ่มทำการค้าขายกับฮอลันดาสเปนและอังกฤษเป็นครั้งแรกพระองค์ยังพระราชทานพระคณิษฐาอูงูแก่สุลต่านแคว้นปาหังเพื่อคานอำนาจกับแคว้นยะโฮต่อมาในสมัยราชาบิรูปัตตานีและกลันตันรวมตัวกันเป็นสมาพันธรัฐปัตตานีและทรงพระราชทานพระธิดากูนิงธิดาของพระคณิษฐาอูงูกับสุลต่านแคว้นปาหังแก่ออกญาเดชาซึ่งเป็นเจ้ากรมอาสาหกฝ่ายซ้ายและเป็นบุตรเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชแต่หลังจากราชาบิรูสวรรคตในปี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราชาอูงูซึ่งเสด็จกลับจากปาหังก็ตัดสัมพันธ์กับอยุธยาทรงยุติการส่งบรรณาการแด่อยุธยาจึงเกิดข้อพิพาทครั้งใหญ่ในภูมิภาคคาบสมุทรมาลายู ด้วยการที่พระองค์ทรงนำกำลังภายใต้การบังคับบัญชาของพระองค์เองยกทัพตีเมืองพัทลุงและนครศรีธรรมราชพระนางยังให้พระธิดากูนิงที่ครั้งหนึ่งในรัชสมัยราชาบีรูเคยมั่นหมายกับออกญาเดชาไว้ถูกถอดถอนด้วยการให้ราชากูนิงอภิเษกสมรสกับสุลต่านแห่งรัฐยะโฮแทนและการปฏิบัติการทางทหารในครั้งนี้ของราชาอูงูราชินีแห่งอาณาจักรปัตตานีสตรีผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในคาบสมุทรมาลายูในสมัยนั้นได้แสดงแสนยานุภาพทางทหารของพระองค์รวมทั้งกองกำลังผสมจากต่างชาติภายใต้การบังคับบัญชาของคริสตอฟ คอลแฟนเบเกอร์จึงทำให้สงครามจบลงโดยการลงนามสนธิสัญญาสงบศึกเพื่อยุติข้อพิพาทระหว่างปัตตานีกับอยุธยาพิธีการให้คำสัตยาบันในการลงนามข้อตกลงในครั้งนี้ได้จัดขึ้นที่หมู่บ้านเปียนในเขตหัวเมืองจะนะหรืออำเภอสะบาย้อยจังหวัดสงขลาในปัจจุบันซึ่งรายละเอียดข้อตกลงในการลงนามสนธิสัญญาในครั้งนี้มีด้วยกันทั้งหมดห้าประการตัวอย่างเช่นข้อที่สองกษัตริย์แห่งสยามจะทรงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆต่อราชอาณาจักรปัตตานีอีกต่อไปโดยในข้อนี้เป็นการบ่งบอกถึงความเป็นรัฐเอกราชที่มีอำนาจปกครองตนเองเป็นเอกเทศอย่างเป็นรูปธรรมและอำนาจอธิปไตยของราชอาณาจักรปัตตานีที่ถูกต้องชัดเจนต่อมาในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองพยายามส่งกองทัพเข้าโจมตีเมืองปัตตานีในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่ไม่สามารถเอาชนะได้แต่เมื่อถึงปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราชาอูงูก็เสด็จสวรรคตไป ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงยกทัพตีเมืองปัตตานีไว้ได้ปัตตานีจึงเป็นประเทศราชของสยามตั้งแต่นั้นมากองทัพสยามยึดเอาสมบัติและปืนใหญ่ที่หล่อในสมัยราชาบีรูไปสามกระบอกแต่เหลือมาถึงกรุงเทพเพียงหนึ่งกระบอกคือปืนใหญ่พญาตานีปัจจุบันอยู่หน้ากระทรวงกลาโหมความไม่พอใจต่อการปกครองของชาวสยามก่อให้เกิดกบฏครั้งใหญ่สี่ครั้งในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสี่ และพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล้านนภาลัยทรงแยกอาณาจักรปัตตานีเป็นเจ็ดหัวเมืองและในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ และ สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตัดสินพระทัยให้ราชวงศ์กลันตันมาปกครองปัตตานีต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเตรียมการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลการปกครองโดยราชวงศ์กลันตันจึงยุติลงและถือเป็นปีสิ้นสุดของอาณาจักรปัตตานีซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของสยามโดยสมบูรณ์มณฑลปัตตานีก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แต่เมื่อถึงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ชาวบ้านจำนวนมากก็ออกมาชุมนุมประท้วงข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงออกพระบรมราชโยบายสำหรับมณฑลปัตตานีเมื่อ สอง กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ไว้ หก ข้อเพื่อแก้ปัญหาความไม่เป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่และข้าราชการและนำไปสู่การยุบมณฑลปัตตานีเป็นสามจังหวัดนั่นก็คือปัตตานียะลาและนราธิวาสจนถึงทุกวันนี้นั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับอาณาจักรปัตตานีซึ่งจริงๆรายละเอียดมันมีมากกว่านี้มากแล้วก็หากมีข้อผิดพลาดส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพราะว่าผมหาข้อมูลแต่ละที่บางที่ก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ